สวัสดีครับ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ จะพาเพื่อนๆมา รับชมแล้วก็ให้ความรู้ เรื่องการ ทำให้ทุเรียนออกดอก แล้วก็ ระยะของดอกทุเรียนนะครับ มาพูดถึงการชักนำให้ทุเรียนออกดอกนะครับ ก็คือ สภาพอากาศต้องเป็นสภาพอากาศแห้งแล้งนะครับ ต้องมีลมแรงนะครับ สภาพอากาศกลางวันร้อน กลางคืนหนาวนะครับ มีน้ำค้างนะครับ อากาศแบบนี้นะครับ จะทำให้ทุเรียน ออกดอกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ สภาพดินที่โคนของเรานะครับ ก็ต้อง เหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ ห้ามรดน้ำนะครับ ปล่อยให้ดินที่โคนแห้งสนิทนะครับ มีการกวาดใบ จัดการหญ้านะครับ ให้ ดินแห้งยิ่งขึ้นนะครับ การที่จะเอาดอกทุเรียนนะครับ ใจต้องเด็ดนะครับ ถ้าใจไม่เด็ดพอนะครับ เราจะไม่ได้ดอกทุเรียนนะครับ เหตุผลอะไร ถึงเกี่ยวกับ เรื่องใจเด็ดหรือไม่เด็ดนะครับ มาฟังกันครับ เมื่อเรากาดน้ำทุเรียนให้แห้งนะครับ โดยที่เราไม่รดน้ำนะครับ เมื่อเราลากน้ำหรือปิดหัวน้ำไปประมาณ ระยะสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ทุเรียนก็จะเริ่มมีอาการเหี่ยวเฉา ให้เราได้เห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใจเด็ดนะครับ ห้ามให้น้ำเด็ดขาดนะครับ ต้องปล่อยให้ทุเรียนของเราเฉาไปตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งทุเรียนเฉานะครับ เขาจะเกิดสภาวะการเครียดนะครับ จะทำให้เขา คายน้ำนะครับ เมื่อมีลมพัดแรงนะครับ จากเมื่อลากน้ำไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หรือจะห้าวันก็แล้วแต่สภาพพื้นที่นะครับ ทุเรียนก็จะเริ่ม มี ลักษณะของ ตาดอกนะครับ นี่นะครับ ขอโทษนะครับ กล้องเขาไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่นะครับ ก็คือระยะดอกนะครับ บางคนก็จะเรียกไข่ปลา บางคนก็จะเรียก หัวตะปูนะครับ ส่วนผมก็จะเหมารวมๆไปนะครับ ก็คือ ระยะ นี้นะครับ นี่นะครับ ระยะ แบบนี้นะครับ เขาจะเรียกไข่ปลานะครับ ส่วน ในบางกิ่งนะครับ ระยะนี้นะครับ เขาจะเรียกหัวตะปูนะครับ ระยะนี้สำคัญนะครับ สำคัญอย่างไรครับ คือเจ้าของสวนต้องห้ามรดน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ ต้องลากไปประมาณสิบ ถึงสิบห้าวันนะครับ ก็จะได้ดอกทุเรียน นี่นะครับ เป็นเหยียดตีนหนูนะครับ นี่นะครับ ระยะนี้นะครับก็ ต้องงดน้ำต่อไปนะครับ ต้องรอให้ถึง ระยะนี้นะครับ ระยะนี้เขาจะไม่มีการ กลายเป็นแขนงแล้วนะครับจะเป็นดอก แล้วนะครับ ของผมนะครับจะรอให้เป็นระยะนี้แทบทุกกิ่งนะครับผมจึง จะให้น้ำนะครับ ปัจจัยน้ำนะครับ ถ้าทุเรียน เป็นลักษณะ ไข่ปลาหรือหัวตะปูแบบนี้นะครับ ถ้าเจ้าสวนใจอ่อนนะครับ เปิดน้ำรดน้ำนะครับ สิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือ หัวตะปูตัวนี้นะครับที่จะเป็นดอกในอนาคตนะครับจะกลายเป็น แขนงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ แหลมแหลมแบบนี้นะครับ คือแขนงนะครับถ้าลักษณะดอก ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ระยะตัวนี้คือ ดอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำคัญนะครับ มาพูดถึง ถ้าทุเรียนของเรา เป็นดอกแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เป็นดอกแบบนี้ทั้งต้นนะครับ ก็จัดการนะครับให้น้ำนะครับ ให้น้ำครั้งแรกเราจะให้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะให้แบบ เต็มที่ไปเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ คือ หนึ่งวันแรกนะครับ แล้วก็ทิ้งไปประมาณสามวันนะครับดูอาการของดอกนะครับถ้าดอกมีการขยาย หรือมีการเปลี่ยนแปลง จากเล็กไปใหญ่นะครับ ก็สามารถ รดซ้ำได้นะครับในวันที่สี่นะครับ ก็จะรดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะได้ดอกตามที่เราต้องการนะครับ ครับวันนี้ก็พามาฝาก ข้อมูลดีๆมาฝาก นะครับเรื่องการให้น้ำและก็การควบคุมน้ำของทุเรียน ที่จะติดดอกออกผลนะครับหลังจากนี้ผมจะมาอธิบายอีกครั้งนะครับ หลังจาก ดอกเป็นมะเขือพวงนะครับ ครับ ผม Ronnarit ชีวิตง่ายจากลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข กายสบายใจตลอดทั้งวันนะครับ ขอบคุณครับ